สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาดูคลิปการส่งมอบรถนะครับ ก็อันนี้จะ กำลังขับรถ จากลาดพร้าวไปนครสวรรค์นะครับ ไปส่งรถให้ลูกค้า ถึงมือเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็มารับชมคลิปกันเลยครับ
พอรถมาถึงหน้าบ้านลูกค้านะครับ เราก็จะเอารถลงกันครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนการตรวจเช็ครถนะครับ เราก็จะให้ลูกค้าดูรถนะครับ รอบๆภายนอกนะครับ ว่าไม่มีปัญหาอะไรไม่มีร่องรอยตรงไหนในการส่งนะครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนการอธิบายตัวรถครับ เราก็จะแนะนำอุปกรณ์ต่างๆ ทั้งปี๊บแล้วก็ระบบต่างๆนะครับให้ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยเพราะว่ารถมีน้ำหนักนิดนึงนะครับ เราจะสอนลูกค้า balance รถนะครับ แล้วก็พาตั้งขึ้นขาตั้งคู่นะครับ การทำก็ง่ายๆตามคลิปเลยครับ อธิบายลูกค้าครบทุกขั้นตอนแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการเซ็นสัญญารับรถครับผม ก็ขอบคุณมากนะครับ